สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเข้าป่าอีกแล้วค่ะ มาเก็บเห็ดปวก มาเก็บเห็ดปวก มาเก็บเห็ดโคนค่ะ อยู่ป่าค่ะ อยู่ป่าที่นานี่ค่ะ ออกไม่เยอะค่ะ ออกห่างๆ คนอื่นได้ตั้งเยอะแยะ เราหมู่เล็กๆเองนะคะ เก็บเห็ดปวกค่ะ มาเก็บเห็ดปวก อืม คนไหนยังไม่เคยเก็บมาเก็บนำกันเด้อค่ะเด้อ บานเลยค่ะ กำลังบาน มาเก็บเห็ดปวกค่ะ ดอกไม่ค่อยใหญ่ กำลังพอแกงค่ะ ดอกกำลังสวยไม่ใหญ่มาก มาเด้อค่ะเด้อ เห็ดปวก เห็ดปวกบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาค่ะ เห็ดปวกแต่ละที่ มาเก็บนำกันค่ะ มาเก็บนำกัน บ่ต้องใส่หยัง
เก็บเห็ดปวกเก็บเห็ดปวก
ไม่ต้องใช้เสียม ดึงเอาเลยค่ะ ดึงเอาค่ะ บานแล้วค่อยมาเจอค่ะ มามาค่ะ มาเก็บนำกัน หมู่ก็ไม่ค่อยใหญ่ บางที่จะหมู่ใหญ่ได้เยอะ อันนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ พอได้เก็บ มาเก็บนำกันพี่น้อง เก็บเห็ดปวก ดอกใหญ่ก็มี ดอกเล็กก็มีนะคะ มานี่ที่เราเก็บได้ ผลงานของเราในวันนี้นะคะ กำลังบาน เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวก วันนี้ยายวัลย์มาเก็บเห็ดปวกที่นา ผลงานก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ มาเอาไปแกงเด้อ คนไหนจะแกงแซ่บๆเลยค่ะ เห็ดปวก คนอื่นก็เก็บเยอะแยะ นี่เราก็ได้นี่นำมาล้างเลยค่ะ หลังจากได้แล้วเราก็นำมาล้างเพื่อจะต้มไว้นะคะ แยกออกเป็นสองกะละมังมันจะได้ไม่แตกใส่กันค่ะ หอมหอม แช่น้ำเกลือก่อนนะคะ เราล้างนี่ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างเสร็จแล้ว นี่ล้างหลายน้ำเลยนะคะ นี่สามน้ำสี่น้ำ เพื่อไม่ให้ดินมันติดเวลาเราทาน ดอกใหญ่ดอกเล็กนะคะ ผลงานของเราในวันนี้ กินแกงเห็ดนำกันค่ะ นี่เราก็จะต้มไว้นะคะ ต้มใส่เกลือนิดหน่อยไว้ เวลาเราจะทานก็เอามาทานได้ง่ายๆ ถ้าเราไม่ทานเร็วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ หลังจากที่เราต้มเสร็จไว้เรียบร้อยแล้ว เวลามันเย็นแล้วเราก็ค่อยใส่ตู้เย็นนะคะ